อ๋อสวัสดีครับ สวัสดี วันนี้มาหาปูกับหอยกับนายหัวครับ
มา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 
น้ำลงน้ำลงครับ วันนี้ลงตรงโรงแรม ไม่ใช่โรงแรมหรือเปล่าสุขาวดีนะครับ ตรงข้างหลังเนี่ย นี่ครับ สุขาวดี ตอนนี้น้ำลงแล้ว นายหัวจะพาไปแบกหอย สายหอย
ไปเลี้ยหอยมาเก็บหลักเลี้ยอย่างเดียว
สายเลี่ยนสายเลี่ยน ลองหาปูดูครับแบบนี้ มีครับ เฮ้ย มีตัวครับมีตัวนี่ มีตัวครับ ปูครับ ปู โอ้ดูสลักกล้ามแล้วโดนนิ้วตายเลย ลองดูลงสองกล่อง มีไหม โอ้มีครับมี ตัว ปูไป นี่ครับ คนกำลังทยอยกันลงมาหาครับ น้ำเริ่มลงแล้ว เต็มที่วันนี้ก็อยู่ประมาณเที่ยง เริ่มลงมาแล้วครับน้ำ คนก็จะทยอยกันลงไปหาฝั่งนู้น นี่โรงแรมชมจันทร์ ตรงที่เราลงคือนี่สุขาวดีตรงนี้ ที่จอดรถไม่มีนะวันนี้ลงฝั่งนี้แทน เดี๋ยวดูกันยาวๆครับ นี่ครับ เดินนี้ มีตัวเยอะ ไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยครับ ไปกันต่อครับ โอ้ครับ เราอยู่ใต้ก้อนหินนะ งัดเอา นี่ครับ งัดก้อนหินมาเมื่อกี้นะ
ปูม้าไว้ไอ้บอส ไว้ของแท้
ตัวเบลอเลยครับ งัดก้อนหินขึ้น อยู่ตามใต้ก้อนหินก็มีครับ ใต้ก้อนหิน งัดดูครับ นี่ตัวนึงตัวนึง อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ได้ นี่ครับ สองตัวแล้ว มีตัวไหม มีตัวอยู่ ปูใบ้ครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ย เรียบร้อยครับ ไหนครับ ไม่ตายนะครับ เลิกเลย ไม่เอา ได้ไหม เดี๋ยวไปฟังหน่อยนะเดี๋ยวน้ำลงกัน
เอาไง
ไปฟังคนของคนเดิน
โอ้
แบบนี้พอเอากันเลย
ไหน
ใหญ่เกิน
นี่ป่ะ ไว้นี่ตัวนี้
โอ้ตายเดี๋ยวเดินไปฟังนู้นนะเห็นไหมตรงเลื่อนฟัง
บ่
หลายเดี๋ยวค่อยๆเดินเลย
หารอบปูก่อน
นู่นเราพูดเดินไปข้างหน้านะ
ได้อยู่พวกนี้หา โอ้งูเดียว
เลย ไปหากันในหัวเลย
ลบจนเห็นเลยเดี๋ยว
เลย
นี่ดิ
โอ้โห โอ้โหมวยซุ่ม
โอ้ยเปีย
โอ้โห
ไงดินี่ อะ
มาเลยเลย
ปูขนมปัง ไอ้น้ำนานไม่แต่เนื้อได้นี่
โอ้โห
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเพีย
แน่นอนเลย
บักแง่ได้อยู่ปูกัน ฟันกบเนาะ
โอ้โห
มา
ดู โอ้โดนล้วง ตายแล้วโอ้โหในหัวหมานเลย
เออเป็นไง ผ่านใหญ่มาได้มั้ยนี่
ไปต่อครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่ครับตัวนี้ อยู่ในก้อนนี้ ออกได้ไหม ในก้อนอิฐ นะ มีไหม ในก้อนอิฐครับ ขอออกก่อน นะครับ เฮีย อีกหนึ่งตัวครับเอาแล้ว สวยงาม <laughs> ใส่ตู้ปลาสวยเลย <laughs> นี่หนึ่ง
เอาอย่างว่าน้ำหินเลย
ไปกันต่อครับ ในหัวได้เยอะแล้ว ตัวเบลอเลย ได้วิชาไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว กำลังสร้างตัวแล้ว จับเอาเลยครับ
กามมันหัก
ตายก็มี
กามหักทาง
เจอไหม
โอ้ ตาย ขนาดจกสองทางออกยากอยู่
บรรยากาศรอบๆเดินมาไกลๆไม่ค่อยมีคนครับ แดดร้อนมาก
จะได้ออกคลิปบ่ตัวนี้มันจะได้ออกคลิปบ่
แดดร้อนมากเลย รอลุ้นกับนายหัวอยู่
ฮะ
ดูดิ
โอ้กามหัก
โอ้ปูตัวนี้ ไปไร
กามหักล่ะ
ไม่เป็นไรขอให้ได้ โอ้ เอา
กามหัก
ครับ
กามหักข้างหนึ่ง โอ้
ปลายแหลมเปียบเลยฮะ แมงดาครับ แมงดาทะเล เอาแมงดาไหม เพื่อนในหัว แต่รุ่นนี้หอย ลูกเบลเลอร์เลย ต่อครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ยังไม่ตายครับ นี่ ตัวหนึ่ง ลูกเบลเลอร์เลยครับ มีตัวอยู่ครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับมีกี่ตัวนะ ตัวหนึ่ง กำลังจะหมกตัว หนึ่งตัวครับ ไปต่อครับ แต่คนเขาจะหาหอยฝั่งนี้นะ ถ้าลงมาลึกๆไม่ค่อยมีคนครับ จะประมาณนี้ลึกๆตรงนั้นก็เป็นปราสาทสัจธรรม ตัวไปเลยตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ปีดปีดปีดเลยนะ นี่หอยนางรม ออก โอ้โห น้ำเลยดิ โอ้โหหอยนางรม มาเลอะเลย ไปครับ แป๊บนึง อยู่ตาม ตัวเบลอเลย ไปกันต่อครับ หอยจอบครับ วางอยู่แบบนี้เลย น้ำมันลงแล้วมันจะมองเห็นเลย ลูกใหญ่มากเลย หาไปเรื่อยครับ โอ้ นี่ครับปูครับ เสร็จไปหนึ่งแต้ม โอ้แมงดาเหรอ เอาไปขายหรือไปกินครับนี่
เอาใครซื้อผมขายว่าผมเห็นคนเขาถามหลายคนแล้วไง
อ๋อ โอ้บานเลยแมงดา
เห็นว่าผมซื้อของ
ได้ไหม โอ้โหตัวเบลอเลย ตัวเล็กๆโอ้ครับ ถ้าตัวเล็กเราก็ไม่เอาครับ ข้างในนี่ตัวนึง ไหนแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับมาแล้ว ออกมาแล้ว สู้ด้วย เดี๋ยวกัน โอ้ ใต้ก้อนหินครับ สลักก้ามมาเนี่ย สลักก้าม โอ้ รุ้นไม้ไผ่นี่มีไหม โอ้มี มีครับ โอ้ ตัวใหญ่เยอะ โอ้ใสสวยเลยครับนี่แหละ สวยเลย วันนี้น่าจะได้แต่ปูนะครับ แค่นี้ โอ้ครับ ไปต่อครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่ตัวหนึ่ง ยกจากขอบจากก้อนหินเนี่ย นี่ ตัวหนึ่งครับ ได้อีกแต้มแล้ว ยกตามก้อนหิน ยากเลย ได้แล้วครับ หายท้องไว้ มีตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้แล้วงัดขึ้นมาเวียน ไม่ได้ ลงมาตรงธงพอดีครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังจะเริ่มแล้วขึ้นแล้ว เราก็ต้องจะกลับกันแล้วครับ ได้พอสมควรครับวันนี้ มีแต่ปูครับ มีแต่ปูครับคราวนี้ หอยก็ให้ในหัวไปครับ โอเคครับเดินทางกลับกันแล้วครับ โอ้ฝนก็จะมาแล้ว อากาศร้อนมากวันนี้ เดินทางกลับกันแล้วครับ โอ้ทางขึ้น เหนื่อย ได้พอกินครับวันนี้เอาปู ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ